สวัสดีครับผมรัชชานนท์โฮนะครับจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ชั้นปวสหนึ่งสาขาไอทีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวนาริรัตน์จันทนาค่ะ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวสหนึ่งจากแผนกวิชาไอทีค่ะ วิทยาลัยเทคนิคเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมมาดาสุรดนัย นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี อยู่ชั้น ปวส หนึ่ง สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ
สวัสดีครับ ผมมิก นักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี ระดับชั้น ปวส หนึ่ง แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ธรรมพลแสงมาจากอาชีวศึกษาอุดรธานี ชั้นปวสหนึ่งสาขาไอที
สวัสดีครับ ผมชื่อธนภัทรกองเงินนะครับ มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้น ปวส หนึ่ง แผนกไอทีนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวหานุราคิม มาจากวิทยาลัยเทคนิคเลย แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ กำลังศึกษาอยู่ชั้น ปวส หนึ่งค่ะ ได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปกาดาผลสอน นักศึกษาชั้น ปวสหนึ่งจาก
นี่ครับผมได้ฝึกงานอยู่ที่บริษัท GrandATS เป็นเวลา สอง เดือนแล้ว สิ่งที่ผมได้รับก็คือทำให้ผมได้รู้จักกับโลกที่กว้างขึ้น จากคนจากคนที่เคยเก่งในห้องเรียน พอมาเจอกับโลกการทำงานจริงๆทำให้ผมได้รู้ว่าผมเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเท่านั้นเองครับที่ต้องการการเรียนรู้อีกมากมาย และที่นี่นะครับทำให้ผมได้รู้จักกับการใช้ REST เอ พี ไอ ในการสร้าง Backend หรือจะเป็นการใช้ Vue ในการสร้าง User Interface หรือจะเป็นระบบ Network นะครับที่นี่ก็เป็นที่ที่สอนผมเช่นเดียวกัน
สิ่งที่ได้สำหรับการฝึกงานที่บริษัท GrandATS เป็นเวลา สอง เดือนสำหรับหนูนะคะ คือการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำค่ะ เช่น การสร้าง Backend เอ พี ไอ ด้วย REST เอ พี ไอ ค่ะ พี เอช พี พี ดี โอ ค่ะ การใช้งาน Vue.js Framework ค่ะ แล้วก็การ config พวกอุปกรณ์ Network ค่ะ มันทำให้หนูได้ทบทวนตัวเองค่ะ ว่าเราชอบในสิ่งที่เราเรียนไหม แล้วในอนาคตเนี่ย เราต้องการที่จะทำงานในสายอาชีพนี้จริง ๆ หรือเปล่า
สิ่งที่ดิฉันได้เรียนรู้จากการมาฝึกงานที่บริษัท GrandATS เป็นเวลา สอง เดือนนะคะ ก็คือการลง Windows และโปรแกรมพื้นฐานค่ะ งานหลักๆก็จะมีการเรียนรู้เกี่ยวกับ Network การเขียนเว็บไซต์ด้วย Vue.js Framework ค่ะ ทางบริษัทนะคะมีอุปกรณ์ในการทำงานให้ มีรุ่นพี่คอยให้คำปรึกษาในการทำงาน
ความรู้สึกที่ได้เข้ามาฝึกงานที่นี่นะครับ ตอนแรกผมก็ทำตัวไม่ถูกเลย แต่พอได้รู้จักกับพี่ๆภายในบริษัทแล้ว พี่ๆมีความน่ารักเป็นกันเอง คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลา แต่ระยะเวลาการฝึกงานนั้นมันน้อยมาก สอง เดือนเอง แต่ สอง เดือนนี้ผมว่าผมได้ความรู้กลับไปแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม การทำ network การพูดการสื่อสาร การทำงานเป็นทีม
สิ่งที่ผมได้รับเหรอครับ ผมได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำการใช้งาน framework การต่อ networking การสร้าง เอ พี ไอ Key การทำงานภายในองค์กร และการใช้ชีวิตในวัยทำงานครับ
สิ่งที่ได้รับจากบริษัท GrandATS ในระหว่างฝึกงานนะครับ ได้เรียนรู้เรื่องการทำงานแบบระบบบริษัทนะครับ และยังได้รับความรู้นะครับ ที่ในห้องเรียนไม่มีสอนนะครับ ได้ทั้งเรื่อง network นะครับ เรื่อง programming นะครับ รวมไปถึงเรื่องเทคนิคการช่างนะครับ เช่นการติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นต้นนะครับ
ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น การทำลายอีโก้ของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะมาที่นี่เนี่ยเคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเก่งค่ะ แต่พอได้มาฝึกงานที่นี่จริง ๆ ก็ได้รับรู้ว่ามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วต่อมาก็คือทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมค่ะ เนื่องจากว่าส่วนมากงานที่ได้รับเนี่ยจะเป็นงานที่จำเป็นที่จะต้องใช้ความเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ต้องใช้ทักษะการสื่อสารเพื่อให้งานเนี่ยมันดำเนินการไปสำเร็จลุล่วงค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากการฝึกงาน ได้ความรู้ได้ประสบการณ์จากการทำ network ที่บริษัทได้นำอุปกรณ์มาให้เรียนรู้และทดลองทำจริง ๆ ได้เข้าใจระบบและทักษะในการทำงานจริง การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการที่ได้ทำงานหลาย ๆ อย่างทำให้รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบในด้านไหน
ส่วนตัวดิฉันคิดว่าห้องทำงานไม่เอื้อต่อการทำงานค่ะ เนื่องจากต้องนั่งไกลจากคู่ที่ต้องทำโปรเจกต์ด้วยกันทำให้ต้องลุกไปลุกมาค่ะ อาจเป็นการรบกวนสมาธิเพื่อนร่วมงานในห้องได้ค่ะ
ส่วนที่ผมอยากให้ปรับปรุงในบริษัทคืออยากให้ปรับปรุงไฟในลิฟต์ครับ เพราะเวลาผมเรียกลิฟต์มาบางทีไฟในลิฟต์กระพริบเอง ผมไม่อยากจะพูดเลยถ้าเป็นตอนกลางคืน ส่วน
และสุดท้ายนะครับ ถ้าน้องๆได้มีโอกาสมาฝึกงานที่นี่นะครับ พี่อยากจะบอกว่าให้น้องๆคว้าเอาไว้ มีคำคำหนึ่งครับที่พ่อผมผมชอบพูดบ่อยๆก็คือทำในสิ่งที่ควรทำเพราะประสบการณ์หาซื้อด้วยเงินไม่ได้ครับ
สิ่งที่อยากจะฝากบอกถึงน้องๆที่จะมาฝึกงานในอนาคตนะคะ ก็คือ อยากให้น้องๆมีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จะทำให้น้องได้ปฏิบัติงานจริง ได้ลงมือทำงานจริงค่ะ แล้วคนที่เขามอบหมายงานให้เนี่ยเขาก็อยากให้เราทำงานได้สำเร็จจริง ๆ ค่ะ
อยากให้ศึกษาเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ หลักๆก็จะมีค่าเดินทาง ค่าที่พัก แล้วก็ค่าใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ
จะฝากถึงน้องๆที่จะมาฝึกงานที่นี่นะครับ อยากจะฝากว่าให้เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมเงิน และความรู้แน่นแน่นอนครับ
ส่วนที่ผมอยากบอกน้องๆคือ ผมอยากให้น้องๆเตรียมความพร้อมสำหรับการจำลองการใช้ชีวิตในวัยทำงาน เพราะการใช้ชีวิตในวัยทำงานต้องมีความรับผิดชอบและจริงจังกับงานมากกว่าที่เป็นอยู่ ขอให้น้องโชคดีครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะมาฝึกงานที่บริษัทนี้นะครับให้เตรียมตัวรับความรู้และประสบการณ์ให้พร้อมนะครับเพราะว่าบริษัทนี้นะครับให้มากกว่าฝึกงานแน่นอนครับขอบคุณครับ
แล้วก็สิ่งที่อยากจะแนะนำน้องๆนะคะ ก็คือการบริหารจัดการเวลาค่ะ อยากให้น้องๆเนี่ยฝึกวินัยในเรื่องนี้มาค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะมาจากต่างจังหวัด หรือว่าอาจจะมาเช่าหอพักอยู่ทำให้น้องๆจำเป็นที่จะต้อง รับผิดชอบทั้งเรื่องงาน แล้วก็เรื่องส่วนตัวไปพร้อม ๆ กันค่ะ ขอให้ขอให้สนุกกับการฝึกงานที่บริษัท GrandATS นะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากถึงน้องๆที่จะฝึกงานที่นี่นะคะ อยากให้น้องๆเสนอตัววิ่งเข้าหางานเพื่อเก็บประสบการณ์ไว้เยอะๆ เพราะที่นี่ได้ประสบการณ์และความรู้เยอะมาก ขอบคุณค่ะ